สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับ วันนี้มีพระเครื่องนะครับนะเป็นพระสมเด็จแล้วก็ค้าเข้ากันไปครับพี่นะครับนะในช่วง <coughs> อ่าเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะครับเนาะเสร็จสิ้นภารกิจครับพี่ก็เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับแล้วฝากกดไลค์กดติดตามครับเผื่อ อี พี นั้นครับมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับนะที่พี่ๆหาเช่าอยู่ก็เป็นได้ครับเน้นย้ำกันทุก อี พี ครับวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระครับทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับนะดูกันให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่นะไม่ถูกใจไม่ต้องรีบปิดไปนะครับพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับมีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆครับพี่อ่านะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสะดวกรวดเร็วทันใจนะครับของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ได้เลยเบอร์โทรติดต่อ ไลน์ ดีนะครับขึ้นทางด้านหน้าจอครับพี่ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับนะเราก็ขึ้นทางด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้ว อ่ะนะครับนะสแกนเข้ามาขอเพื่อนๆกันได้เลยนะครับนะช่องทางการติดต่อ YouTube นะครับพี่นะนี่อ่ะพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะพี่นะขึ้นเลยนะครับนะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่พี่อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่นะครับนะในยามเที่ยงๆเนาะหลายๆท่านก็พักผ่อนนะครับนะบางท่านก็ทำงานทะลุเที่ยงกันเลยนะครับพี่อ่ะ นะครับรายการแรกครับพี่นี่รายการแรกครับ เป็นพระสมเด็จครับพี่องค์นี้เนื้อหาเก่ามากนะครับพี่นะเนื้อหาเก่ามากครับนี่หลังยุบยุบยบยบเนี่ยครับพี่ นี่ครับพี่เนื้อหาค่อนข้างที่จะหนึบนุ่มเลยนะครับพี่นะหนึบนุ่มเลยนะครับพี่ นี่หมายเลขหนึ่งนะครับนะพิจารณาดูชอบได้เลยนะครับพี่นะ นี่ครับทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม หมายเลขหนึ่งเนื้อสวยๆนะครับนะหนึบๆครับนี่ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขสองนี่เนื้อหาค่อนข้างออกหนึบแก่งนะครับพี่นะออกหนึบแก่งเนื้อมีความขาวเลยครับพี่ นะครับเนื้อออกสีขาวเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะพี่นะ นี่ครับพี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับนี่ เนื้อหาค่อนข้างหนึบแก่งนะครับพี่องค์นี้พิมพ์ทรงสวยลึกชัดครับ นะครับนะขอบข้างตัดครูดหมายเลขสองครับพี่หมายเลขสองนะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสามหมายเลขสามนี่จะเป็นมีคราบดำๆนะพี่นะคาดว่าจะเป็นคราบรักเก่านะครับพี่ นี่ครับเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบ อ่านะครับนะเนื้อฉ่ำนะครับพี่นะเนื้อฉ่ำเนื้อสวยครับพี่ เนี่ยครับพี่คราบรักเก่าๆเลยนะครับพี่นะเนื้อหนึบสวยมากๆนะครับนี่ อ่านะครับนะเนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่สำหรับหมายเลขสามนะครับพี่นะ นี่ครับพิมพ์ลึกคมชัดนะขอบซุ้มนี่ตั้งสวยมากนะครับพี่นะตั้งสวยเลย นะครับวันนี้ได้มาแบบว่า <coughs> คะเขากันไปเนาะพี่เนาะคะเขากันไปครับนี่หมายเลขสี่ครับ อ่ะเป็นหลังเรียบเนาะขอบตัดครูดนะครับนี่ทั้งสี่ด้านครับ อ่านะครับนะเนื้อหาค่อนข้างที่จะหนึบนะครับนะหนึบนุ่มครับนี่เป็นวัดระฆัง นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่สี่เนาะรายการที่สี่ครับพี่ ก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะรายละเอียดไม่ชัดเจนอย่างไรเนาะก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ครับ นี่ครับหมายเลขสี่ หมายเลขห้าครับ นี่ นะครับนะองค์นี้นะครับรายการที่ห้านะพี่นะเห็นมวลสารเยอะนะครับพี่ องค์นี้เห็นมวลสารเยอะ นี่ครับขอบข้างเน่าๆเลยนะพี่นะขอบข้างเน่าๆเลย นี่ครับด้านหลังนะครับพี่ด้านหลังนะ หมายเลขห้าครับผมหมายเลขห้าครับนี่พิจารณาดูนะครับพี่นะพิจารณาดูชอบครับพี่ อ่าวันนี้ก็ได้มานะครับนะได้มาเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับนะมีอยู่ประมาณ เกือบสิบองค์ได้นะพี่นะนี่ครับรายการที่หกครับพี่ไปกันต่อครับ นี่รายการที่หกเนี่ยเหมือนแบบว่า จะเป็น อ่าเนื้อเนี่ยคล้ายๆแบบว่าจะเป็นแบบยุบๆเหมือนเนื้อสังขยานะครับนะหลังสังขยาอะไรประมาณนี้พี่ นะครับนะก็สภาพก็มี แบบว่า ฝนขอบฝนข้างเล็กน้อยนะพี่นะฝนขอบฝนข้างเล็กน้อยครับนี่ เนี่ยครับ อ่าด้านหลังเขาจะมีการยุบยุบตัวลักษณะนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะพิมพ์ทรงสวยนะครับพี่เนี่ยครับ อ่านะครับนะพิมพ์ทรงสวยความหนาก็ประมาณนี้นะครับ หมายเลขหกครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ด นี่นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับนะ นี่ครับองค์นี้ก็ หนาความหนาเนาะนี่ครับหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังเรียบครับ อ่าองค์นี้เกศทะลุซุ้มเนาะเกศเลี้ยวแหลมทะลุเลยครับพี่ อ่านี่นะครับนะขอบซุ้มสวยพระพัก กลมสวยดีนะครับพี่นี่ ขึ้นเป็นขอบกระจกเลยนะพี่นะเขาเรียกเส้นบังคับแม่พิมพ์ใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ย ขึ้นแบบเป็นขอบกระจกเลย หมายเลขเจ็ดครับองค์นี้หมายเลขเจ็ดนะ <coughs> ต่อไปหมายเลขแปดหมายเลขแปดนี่เป็นพิมพ์อ่าฐานแซม สองหูนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมสองหู นะครับนะเป็นเนื้อออกค่อนข้างเนื้อขนมถั่วตัด นะครับพี่นะมีแล้วมีเหมือนแตกลายสังคโลกนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับพี่ร้องร่องรอยแตกเนี่ยครับพี่ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะออกหนึบเหนียว นะครับนะเป็นฐานแซม สองหูนะครับพี่ฐานแซมไม่มีหูไม่เห็นหูก็มีนะครับนะ แต่ พิจารณาชอบส่วนตัวนะพี่นะพิจารณาชอบส่วนตัวนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับหมายเลขแปดครับ ไม่ชัดเจนขอรูปภาพได้นะครับนี่โอ้โหพระพักนี่มี มวลสารเม็ดซุ้มกอด้วยเนาะ นี่ครับผม หมายเลขแปดครับ ต่อไปครับหมายเลขเก้า อ่านะครับหมายเลขเก้านี่ก็ค่อนข้างที่จะมีหูนะพี่นะขึ้นแบบเป็นตุ่มๆนะพี่เนี่ย มีไหมนะครับเนี่ยฝั่งนี้มีนะพี่นะ นี่ครับเส้นริ้วจีวรคมสวยเลยนะพี่ อ่าองค์นี้หลังเป็นหลังกระดานนะพี่นะเป็นหลังกระดานครับนี่ เนี่ยครับมีร่องคูดๆหน่อยนะพี่นะ นี่ครับเม็ดมวลสารเม็ดขาวดำ หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าครับองค์นี้ ความหนานี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับพี่นะค่อนข้างใกล้เคียงกันครับนี่ประมาณนี้นะครับ หมายเลขเก้า อ่ะต่อไปหมายเลขสิบโอ้สิบองค์พอดีเลยพี่วันนี้มีมาสิบองค์พอดีเลย นะครับเป็นพระสมเด็จ อ่ะนี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบนะพี่นะหมายเลขสิบ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับพี่ดูเนื้อหาเก่ามากนะครับพี่องค์นี้ อ่านะครับนะเนื้อหาเก่า นี่พี่มีรูพุนเนาะตามกาลเวลานะครับพี่นะ นี่ครับ หมายเลขสิบเนาะครับเนาะหมายเลขสิบครับชื่นชอบยังไงทักไลน์ติดต่อพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้ครับพี่ นี่อ่ะนะครับหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดนี่เป็นพระปิลันนะครับนะเป็นพระปิ พระปิลันนะครับนะวัด ระฆังนะครับพี่นี่พระปิลันวัดระฆังไม่ค่อยได้เจอนะครับ พระปิลันวัดระฆังพิมพ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับพี่นี่ อ่าเนื้อหาบ้านๆเลยนะฮะพี่นะเนื้อหาบ้านๆเลยครับนี่ พระปิลันวัดระฆัง พิมพ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตร นะครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับนะเดิมๆครับนี่ หมายเลขสิบเอ็ดพระปิลันนี่ก็ไม่ค่อยจะเจอนะพี่นะต้องต้องต้องบอกกันตามตรงนะพี่เพราะว่า น้องก็อันไหนเจอน้องก็บอกนะครับนี่ต่อมาครับเป็นซุ้มกอ ข้างกนกพิมพ์ใหญ่บัวเล็บช้างนะครับ ซุ้มกอนี่ก็จะได้มาวันละองค์สององค์นะพี่นะ นี่ครับนี่ ถ้าได้มาก็ถือว่าโชคดีเนาะ มาแบ่งปันกับพี่ๆครับนี่ เนื้อหาประมาณนี้นะครับนะเนื้อหาประมาณนี้นะครับนะสำหรับซุ้มกอครับหมายเลขสิบสองรายการที่สิบสองนะครับนี่ รายการที่สิบสอง ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกนก ก็เป็นสาย พระเบญจภาคีนะครับพี่นี่ดูซอกแขนลึกๆนี่คราบดำๆเพียบเลย อ่ะหมายเลขสิบสองครับตรงนี้ครับ ต่อไปหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามได้มาเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับนะเป็นเหรียญเจ้าสัว อ่าหลวงพ่อเกษม นะครับนี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์นะปี วันที่สิบสองสิงหานะครับนะปีสามห้า องค์นี้เดิมมากๆนะครับพี่นะเดิมมากๆเลย นี่ครับเป็นเหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวใหญ่นะครับพี่นะ ขนาดกำลังห้อยครับพี่ขนาดกำลังห้อยพอดี นะครับ เหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อเกษมเขมโก หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามครับตรงนี้ หมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่วันนี้ได้มาเป็นแหวนพิรอดอันหนึ่งนะพี่นะเนี่ยแหวนพิรอดลงรัก ทาทองเก่านะครับพี่ เนี่ยนะครับนะเนื้อแดงๆเลยพี่นี่รักแดงๆเลยนะครับพี่นะ เนี่ยครับ เนี่ยทาทองเก่าเป็นแหวนพิรอด นะครับ องค์นี้ไม่ทราบอาจารย์นะครับพี่นะไม่ทราบอาจารย์เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ไม่ทราบอาจารย์เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เหมือนพี่รอดเก่านะเป็นเครื่องรางเก่าครับพี่นี่แห้งมากนะรักแห้งมากเลยพี่ อ่ะนะครับแหวนพี่รอดรายการที่สิบสี่นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่องค์นี้ไม่ทราบที่นะเอาสี่ร้อยบาท หมายเลขสิบห้าโอ้โหตรงนี้ครับ เป็นรูปหล่อนะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับออกวัดท่ามะไฟนะครับนะทันตัวนะ นะครับสำหรับกู่วัดท่ามะไฟนี่ทันตัวหลวงพ่อนะพี่นะทันตัวหลวงพ่อเงิน นะครับตรงนี้เป็นหลวงพ่อเงิน นะครับนะพิมพ์ทรงนี่จะแตกต่างกันพี่ดูดิพิมพ์ใบหน้าชัดมากองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อ สำริดเก่าเลยนะพี่นะ นะครับดำปึ๊ดเลยนี่ นะครับน่าจะเป็นเนื้อสำริดเก่านะครับนะทันตัวนะครับทันตัวหลวงพ่อนะพี่นะถ้า นะครับนะเป็นกุวัดท่ามะไฟ องค์นี้เนื้อแบบดุดันมากนะพี่นะดุดันมากนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดดำปื๋อเลยนะพี่นะดำปื๋อเลยนี่ อ่ะหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้า ต่อไปหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกจะเป็นพระนางกำแพงนะครับนะเป็นพระนางกำแพงครับนี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะ นี่ครับ พระนางกำแพงเนื้อชินตะกั่วเนื้อชินเงินนะครับพี่ สำหรับองค์นี้เนื้อชินเงินพระนางกำแพงเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับนะ ตรงนี้ ราคาจับต้องได้นะครับพี่นะราคาจับต้องได้ครับพี่ราคาเบาบางมากนะพี่นะน้องได้มาถูกก็แบ่งถูกนะครับพี่นะได้มาถูกก็แบ่งปันกัน เนี่ยครับ พระนางกำแพง สี่ร้อยบาทครับนี่หมายเลขสิบหกนะครับพี่หมายเลขสิบหกนะ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดนี่เป็นพระคงลำพูนนะพี่นะเป็นพระคงลำพูนเนื้อดำ น้องจำได้ว่าน้องเคยได้มานะเนื้อดำๆแบบเนี้ย ไม่รู้พี่ท่านไหนปิดไปนะพี่นะนี่ ตรงนี้เนื้อดำเก่ามากนะครับพี่นะเก่ามากดูเม็ดแร่ยังเห็นนะพี่นะ แร่ดอกมะขามยังเห็นนะครับนี่ พระคงลำพูนเนื้อดำนะครับพี่ ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอ ส่วนมากก็จะเจอแบบเป็นเนื้อดินธรรมดาเนาะ เนี่ยครับ นี่ สำหรับองค์นี้พระคง ก็สภาพผิวเปิดๆหน่อยนะครับ พระคงลำพูนครับพี่อ่ะหมายเลข <coughs> สิบเจ็ด นะครับนะหมายเลขสิบเจ็ดพิมพ์ลึกคมชัดนะพวกฐานพวกอะไรยังมีคมชัดอยู่เลยพี่นี่ ดำปึ๊ดกับพี่นะครับตรงนี้ ต่อไปหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดวันนี้ได้เม็ดขนุนเนื้อเทามาหนึ่งองค์นะพี่นะเนื้อเทาๆเลย นี่ น้องไม่มีไม้ วัดเนาะพี่เนาะเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูเนี่ย เนื้อออกเทาๆครับพี่นะครับเม็ดขนุน อ่านะครับนะเม็ดแร่ ล่องเส้นลวดลายคมชัดนะครับพี่นะล่องเส้นลวดลายคมชัดครับนี่ ลีลาเม็ดขนุนหมายเลขสิบแปดนะครับนะหมายเลขสิบแปด <coughs> ไม่รู้เด็กไปเล่นไว้ไหนนะพี่นะเนี่ย ไม้บรรทัดจะวัดหาไม่เจอนะครับนี่หมายเลขสิบเก้าครับ หมายเลขสิบเก้านี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อศรีสวรรค์ นะครับนะองค์นี้หล่อโบราณหูขวางนะครับรูปทรงคล้ายเสมานะ นี่ครับล่องตะไบเบอร์ห่างๆเลยพี่ นะครับโบราณมากนะครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองผสม ออกเขียวอมเหลืองนะครับสภาพบ้านๆเลยนะพี่นะสภาพบ้านๆเลยนะครับ ดูนี่คราบดำๆติดเต็มเลยพี่องค์นี้แบบผิวได้เดิมเลยพี่ นะครับผิวได้เดิมมากๆนะครับนะเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์ หูขวางนะพี่นะ นี่ครับล่องตะไบเดิมๆหมายเลขสิบเก้านะครับพี่หมายเลขสิบเก้า หลวงพ่อศรีสวรรค์ ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบได้มาเป็นหลวงพ่อเงินครับนี่ อ่า รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับนี่โลหะเนื้อใกล้เคียงกันเลยนะพี่นะสี เนื้อโลหะนี่ใกล้เคียงกันเลยนี่ฐานนี่มีขึ้นสาแดงๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับพี่ สุดยอดพระรูปหล่อนะพี่นะ ยอดนิยม องค์นี้เป็นพิมพ์หูแตะบ่านะพี่นะ นี่ครับ พิมพ์นิยมหูแตะบ่านะครับนี่ เนื้อโลหะสวยนะครับ องค์นี้หมายเลขยี่สิบนะครับพี่นะ หมายเลขยี่สิบ นี่ครับพี่ มีขึ้นสาแดงๆนะครับ หมายเลขยี่สิบครับ องค์นี้ <coughs> หมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ครับ อีกหนึ่งองค์ครับ นี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นพิมพ์หูแตะบราเหมือนกันนะพี่นะ หูแตะบ่านะครับนี่ บางพิมพ์นี่หูจะไม่ติดนะพี่นะ บางพิมพ์นี่หูจะไม่ติดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หูแตะบรารูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อหาโลหะนี้ค่อนข้างเก่านะพี่นะ เนื้อหาโลหะค่อนข้างเก่า อ่า นะครับนะ พิจารณาดูชอบนะครับ พิจารณาดูชอบนะครับ พี่นี่เม็ดแร่เนี่ย อ่ะนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็ล่ำดีนะพี่นะ องค์นี้ล่ำดีนะครับ ฐานสวยเนื้อโลหะดีครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง อ่า วันนี้ได้ผงสุพรรณมาหนึ่งองค์ครับพี่นี่ ผงสุพรรณมาฝากหนึ่งองค์ นี่ครับ ส่วนตัวชอบนะพี่นะ ส่วนตัวน้องชอบเนี่ย น้องเอามาแบ่งนะครับพี่นะ ส่วนตัวเนี่ยน้องชอบนะครับ น้องคัดมาแบ่งกับพี่ๆอ่ะนะครับ แต่ต้องแล้วแต่พี่ๆว่าพี่ๆดูชอบหรือไม่นะพี่นะ ก็มาแบ่งปันพอราคาจับต้องได้อะนะครับนะ นี่ครับ องค์นี้เป็นผงสุพรรณเนื้อดิน สวยนะครับ สวย ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะพี่นะ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ผิวสัมผัสมีบริเวณหน้าอกเล็กน้อยนะครับนะ มีเล็กน้อยนะครับนี่ <coughs> นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ พี่นะ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ <coughs> ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามได้อ่าเนื้อว่านหลวงปู่ทวดมานะพี่นะ นี่ครับ ดันใต้ฐานเป็นรูนะ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวด สมบูรณ์พิมพ์คมชัดนะครับพี่ นี่ อ่านี่นะครับนะประมาณนี้นะครับนะพิจารณาดูชอบนะพี่นะพิจารณาดูชอบดูให้ถูกใจครับ นี่ครับอ่านะครับหมายเลขยี่สิบสามครับ วันนี้ก็มียี่สิบสามรายการเนาะพี่เนาะนะครับนะสนใจรายการใดก็เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับนะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะก็เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ